สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระมาให้ท่านชมกันอีก คลิปหนึ่งนะครับรายการกล้องส่องพระกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ ก็ได้สะสมพระไว้ตามที่ผมบอกครับเป็นข้าราชการครูบำนาญ เกษียณมาก็อายุก็จะ70 ปีเข้า70 ปีละ เดี๋ยวมาชมกันครับ วันนี้ให้ชม4องค์นะครับ องค์แรกก่อนครับ นี่จะเป็นพระเปิมนะฮะ มีพระทิพย์อยู่ตรงนี้นะครับทางด้านล่างอันนี้ก็จะผุก่อนไปละ ดูเนื้อหาสาระนะครับดูผิวพรรณ นะครับ พระ ทั้งเหนือเนี่ย ก็จะมีแร่มะขาม คล้ายๆกับพระของ กำแพงเพชร วัดพิกุลนะครับจะมีแร่มะขามด้วย อันนี้ ใบโพอะไรต่ออะไรกระหนกพวกนี้ นะครับชัดเจน แต่พระองค์นี้ถูกใช้ไปแล้วนะครับก็สึกกร่อนบ้าง นะฮะ องค์ครับมี2องค์ วันนี้มาให้ชมกัน2องค์ นี่องค์หนึ่งนะครับนี่ก็ผูกก่อนผ้าทิพย์อันนี้เห็นชัด นะ มีแร่มะขามด้วยและใบโพชัดเจนนะครับ อันนี้เรียกพระเปิมนะครับ พระเปิม เนี่ยครับผิวพรรณ เนี่ยครับพระกุพระเก่าต้องเป็นอย่างนี้ เนื้อ จะหนุก หนึกนุ่มแล้วแห้ง เบานะครับ โดยเฉพาะผ้าทิพย์นี่จะต้องคม นะครับ ผ้าทางเหนือเนี่ยจะเป็นเส้นได้เลยเขาจะคมมากนะฮะ พวกใบโพอะไรต่ออะไรเนี่ยจะต้องชัด คมชัดลึกนะฮะ นี่เป็นพระกรุทางเหนือ ครับพระองค์นี้ ไม่ทราบว่า ออกจากกุไหน <laughs> ไม่รู้ที่ไปที่มานะครับแต่สวย นะแต่สวย นะครับเป็นพระเนื้อดินเหมือนกัน นั่งปางมารพิชัยนะฮะ ไม่ทราบว่าเรียกอะไรด้วย นะครับก็ขอออกตัวนะฮะไม่ใช่เซียนนะครับ อีกองค์ครับ นี่เป็นตุ๊กตาวัดพับนะฮะ เนื้อแบบสมเด็จนะฮะ ตุ๊กตาวัดพับนะ นี่องค์ ก็ให้ชม4องค์ด้วยกันนะครับ ครับผมข้าราชการบำนาญอยู่หลายจังหวัดก็เลยมีพระเยอะนะครับบางคนก็ได้โทรมาโอ้โหพระอาจารย์ แต่ละองค์แต่ละองค์ เก่า นะครับ ก็เก็บไว้นานแล้ว ตอนนี้จำไม่ได้มั่งแล้วเพราะว่าเก็บมาตั้งแต่อายุ17ฮะ จนกระทั่งตอนนี้จะ70ละ เป็นข้าราชการครูบำนาญก็ อยู่หลายจังหวัดนะครับนครสวรรค์กำแพงเพชรพิษณุโลกสุโขทัย เชียงรายแล้วก็ไปเที่ยว บ้านเพื่อนหลายๆจังหวัดอีกสิงห์บุรีลพบุรีอะไรอย่างเงี้ย ครับ นครสวรรค์พวกอาก็อยู่นั่นแล้วก็ไปกินไปนอนอยู่นั่นนะครับ เพราะผมเกิดที่นครสวรรค์ อำเภอลาดยาวตำบลหนองกระดูกเนื้อนะฮะ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองด้วยอะไรด้วย เป็นข้าราชการครูก็มี คนที่นับถือครูสมัยก่อนนี่ชาวบ้านนี่เขานับถือครูอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เข้าถึงคนเฒ่าคนแก่ บางคนก็ ให้ได้ความเสน่หามาให้บ้าง แล้วก็บูชามาบ้างนะครับ แล้วพระแท้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อแพง พวกแผงพระนี่ผมไม่ได้ไปซื้อเลยนะ แล้วเซียนเนี่ยเซียนบอกอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยเชื่อ นะครับเพราะ เราเคยทดลอง นะครับ พอพระปู่พระพ่อมาให้เขาดูเขาบอกว่าพระเลียนแบบบ้างบางคนบอกโอ้โหแท้ บางทีเราได้พระมาของพรรคพวกนะ เรารู้ว่าเป็นของเลียนแบบเอาไปให้เขาบอกโอ้นี่พระอันนี้แท้อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พวกพระที่เราไปบูชามาจากวัดนะจากวัดหลายๆวัด เมื่อสมัย โอ้40-50 ปีตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆอ่ะ แล้วเอาไปให้ อย่างหลวงพ่อเพชรเนี่ยเอาไปให้ดูบอกเซียนบอกไงรู้ไหมฮะ ของเลียนแบบอาจารย์ไม่ใช่ครับแต่ตามมาซื้อบ้าน นะครับผมบอกว่า พอของเก๊ไม่ต้องเอาไปแล้วผมบอกงี้เลย แล้วทีนี้คือเอาไปให้ดูเฉยๆผมไม่ขายหรอกนะครับเนี่ย แล้วทีนี้จะให้ผมเชื่อได้ไงหลายคนนะ อย่างพระสมเด็จก็เหมือนกันนะครับพระสมเด็จ นะครับเราได้มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาให้ดูบางคนก็บอกโอ้โหสุดยอด แท้แน่นอนมี แร่อะไรต่ออะไรแต่บางคนบอกโอ้ไม่ดี พระ ไม่ใช่ แล้วผมจะเชื่อใครอะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเชื่อตัวเอง แล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ทาง วิทยาศาสตร์ ล้างบ้าง เช็ดบ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็ไปเทียบกับของเก่าที่เรามีของปู่ของ พ่อตั้งแต่เราเก็บไว้แล้วก็คนเฒ่าคนแก่ก็ให้มาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าพระของเรา นะครับเก่า แล้วโทรมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ คนสุโขทัยนะฮะมีพระ ได้สะสมไว้รวบรวมไว้เยอะนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณครับ